เมืองัสเวกัสนี่เขาห้องว่าเป็นเมืองค้นบาปของเจ้าโอเคซื่อขานซื่อเสียงที่มันมีโอเคเขาห้องว่าเมืองคนบาปเนาะเป็นอย่างเช่นว่าเมืองคนบาปเนาะเพราะว่าเมืองนี่มันเป็นเมืองแบบว่านทุกอย่างเสรีพวกเจ้าทุกอย่างเสรีเรนาะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าวซูซองเอเชียนไลน์อยูเอสเอเมื่อวานนี้ว่าสิรีวิวห้องไฮเบิร์นเนาะห้องแฮมอันนาอ่ามันอันนาเบลาจิโอเบลาจิโออย่างสิประมาณนี้เด้อเพราะแกเด้อค่อยกับบรรน้องเนาะอันบริจากได้ปะไหนเนาะเในอันนี้มันซื้ออันนี้มันห้องแฮมเนาะเพราะแกเนาะเอออันนี้มันห้องห้องนอนที่ค่อยนอนเนาะืมโอเคและอันนาตอนนี้เวลานี่ค่อยนั่งยินี่เห็นบอเพราแกเห็นวิวบอ วิวอันนั้นฮอลล์ไอเฟลวิวอ่ามากเอยียงอันั้นกับพวกคเดิมมากแบบฟิอินเดียเลยเนนะาะวิวงามงามก็เลยไว้ยังให้มื่อทุกคนได้เห็นเนะาะข้างหนึ่งในชีวิตคือขอ่าวว่าเมื่อวานนี่ในคลิปอะไรพวกเจ้า,าภรารยามมาเที่ยวให้มันได้เนาะลาสเวกัสเนาะเมืองลาสเวกัสนี่สีเว้าหน่อยนึงเนาะเมืองลาสเวกัสนี่เขาห้องว่าเป็นเมืองคนบาปพวกเจ้าโอเคนี่คืออันะนนี่คืออ่านะ นี่คือซื่อขานซื่อเสียงที่มันมีโอเคเขาเรียกว่าเมืองคนบาปเนาะเป็นอย่างคือว่าเมืองคนบาปเนาะ,อะขอยะิบุอยากลงรายละเอียดมาดใดให้ทุกคนไปไปเบิ้งกันในแต่ไปค้นคั้วเ,เองเด้อเพราะว่าเมืองนี่มันเป็นเมืองแบบว่าน่ทุกอย่างเสรีพวกเก่าทุกอย่างเสรีเนาะแต่ว่าเนี่ยก่อนมันจะได้ซื่อตัวนั้นเนี่ยมันก็มีประวัติของมันเนาะแต่ว่าขอยศิบุลงเลิกตัวนั้นเนาะแต่ว่าที่แน่ๆฮามาักับมาปัจจุบันก็คือเมืองนี้เนี่ยทุกอย่างเสรีพวกเจ้าถ้าใครมักเล่นมักเที่ยวเนาะ ไม่ว่าสิเป็นการนานาอยู่นีน่นะสิะเป็นปืนสิเป็นนานากันซาสิเป็นนานามผู้สาวสิน่ะทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยพวกแกโอเคอโดยเฉพาะพวกผู้ซ้ายคือกำลังเลยพวกผู้ซ้ายเนี่ยถ้าผู้ใดมักเล่นมักเที่ยวนี่ยมาเมืองนี้นี่คักเด้อพวกแกเด้อแบบอยากได้ผู้สาวอเมริกันงามๆเบาจักคนพวกแกอยากได้จักคนซิปคนสาวคนเอามาในห้องก็ได้โอเค คือคอยมานอนโรงแรมบานี้นะ่ะเขาเจ้ากับมาออฟเฟอร์เหรอเจ้าแลนเล่นแถวนี้เต็มมันบลาถ้าเขามักเล่นนะมันบลาเมื่อนี้นี่สี่รีวิวห้องให้เบิงนะ้งเนาะโรงแรมที่เขาพักนี่เนาะโตนี่เป็นโรงแรมอ่ะนะที่อ่ะนะค่อยสอบถามเบิ้งล้วค่อยกับกูเกิลเบิงบ้งพวกเจ้ากับกูเกิลเบิ้งเราเบิ้งนาะนี่มันเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดของค่อยคิดว่าอยู่อเมริกาเลยนะหรือว่าอยู่ในโลกเลยโอเคค่อยบอกว่ามันจัคดาวห้าดาวหรือเจ็ดดาวมันบลาเพราะว่าย,ยัาง มันมีทุกอย่างอยู่ในนี่เลยพวกเจ้าโอเคพวกเจ้าอยากได้อย่างอยากกินอย่างอยากเค็ดอย่างนี้มัดอยู่ในโรงแฮมตัวนี้โอเคอ่าบุ้งหัวสิเทียบแบบใดเนาะห้าดาวหรือเจ็ดดาวคอยกับบุ้งแหละแต่ว่านี่คือโรงแฮมที่ดีที่สุดในลาสเวกัสหรือว่าในอเมริกาหรือว่าในโลกก็เป็นไปได้คอยค,คิดว่านะแต่กูโก้บางเองเนาะแต่ว่าตามที่คอยกูโก้มันเป็นแบบนั้นเด้อโอเค okay. ก็เลยมัดสีรีวิวให้ห้องเหมือนกันเนาะมันก็จะเป็นห้องหกเลยพ่อเจ้าเพราะว่าคอยหาะตื่นนอนเนาะธรรมดานะข้าเจ้ารีวิวห้องเนี่ยข้าเจ้าต้องรีวิวตอนอาบน ตอนที่มาหอดใหไม้เนาะแต่ว่านี่นะเมื่อวานนี้ค่อยเมื่อยละค่อยเลยบ่ได้รีวิวให้เบิ่งเนาะโอเคเนาะอันนี้ก็คือเตียงนอนของเฮานั่นเองเนาะมันก็สิเป็นห้องฮกเพราะว่าค่อยนอนไปแล้วเนาะหาก็ตื่นเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็คือเตียงนอนเนาะอืออลังการงานสร้างพวกเจ้าเบิ่งดอกเบิ่งกลายเนาะเฮาสิบ่ลงอัาน่ารายละเอียดของห้องแฮมหลายเด้อเพราะว่าน่ะพอคิดว่าห้องแฮมทุกคนก็เคยจะมีประสบการณ์แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นบอนที่ค่อยนั่งอันนะนะนั่งเปิดหัวเรื่องเมื่อกี้เป็นบอนค่อยนั่งเงี่ยบอ่ะเห็นบอตโต๊ะที่ค่อยนั่งเห็นบออันนี้ก็เป็นวิวเนาะวิวออกจากกันอะห้องของค่อยเนาะห้องของค่อยไปนะเห็นบอเห็นบอเมื่อวานนี่ค่อยไปอะนะค่อยไปท่าหูยู้อนเป็นบอท่าหูอยู่มองนี่นี่นะอ่าอยู่อันนี้มันตัวหน้าองค์แฮมเดย์องค์แฮมมันสิมีมันสิมันกว้างใหญ่มหาศาลเนาะมันอ่ะนะอลังการอ่ะพวกเจ้าบูฮู้สีใไซส์คำว่าอย่างมันมันโคตร โคตรอลังการเลยอะ่ะเนาะบุ้มก,ก,ก,กันใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะพวกเจ้าโอเคไปซีบาวาได้แต่สำนันกันแล้วกันเนาะสิบาว์ประมนี้ครับไปเบิงน้ำพุวันนี้คอยยืนอ,อยู่นะยืนอ,อยู่ต่อนหน้าองคแรมมันบอดทายไปมัม,มือมือนี่อตอนแรงเนาะคอยสิท้ายตอนกลางคืนให้เบิงเด้เออ่าแล้วคอยสิไปยืนอ,อยู่มองอันนั้นมองหอไอเฟลนั่นทายกับมางบองคแรมมันนี่นะโอเคสิอื้อโอเคสิเบิงวิวกับประมาณนี้นะกเกนานะพ่อเจ้าเดี๋ยวคอยสิไปห้องต่อก่อน อันนี้ก็จะเป็นอนาเคาน์เตอร์เนาะเคาน์เตอร์มันก็สีมี้มัดอยู่ในนี่เนะาะเครื่องดมเครื่องดื่มเป็นน้ำเป็นอย่างมันบอกแล้ทว,ท,วทีวีมทีวีโอเคอ่าห้าสิมาขายบางตู้เยน็นบางกรณีอย่างไรตู้เย็นเนาะสีตู้เย็นก็สีมีมอ่นาสับปะผัดสับปะผิดพวกเจ้า <laughs> อ่าพักวงหัวสีไข่โบแมนเนาะเออนี่ก็เป็นเครื่องดื่มส่วนหลักจะเป็นเครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มอยากกินอย่างเงาอยากินอย่างนี้พวกเจ้าโอเคสิเป็นบอล เป็นโคกเป็นว่ายเป็นเบียร์นี่นะนี่มันเต็มมาเลยเนาะอ่าทีโอเคบัานนี้นานาที่สำคัญเนาะสาวๆบรรดนาสาวๆอาจจะอยากทำอยากเบิ้งห้องเอยากไปเบิ้งอยากเบื้องนานาห้องน้ำเนาะห้องน้ำนั่นเองเนาะห้องน้ำก็บสุดอลังการครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนานาอ่าชาวเวอร์เนาะชาวเวอร์กับห้องอาบน้ำนั่นเองเนาะ ห้องอาบน้ำเนาะสิอ่าอะไรอ,อันนี้ก็จะเป็นอานาอ่าเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นอานาอันนี้คอยใช้โทรศัพท์มือถือทายเดื่อยๆพวกเจ้าอันนี้ก็จะเป็นมองอันนะั้นเนาะมันทงยางนัมันเครื่องขอคอยเนาะแบบเอเชียเอเชียแน่นอนยังคยอยเอมามัสกคนบ้านเนาะเขาจะมาเอาใส่พลาสติกมาแหวนกันหรูลาลังการก็แวน นะแวนมีดอกไฟพร้อมเนาะโอเคแล้วบัานนี้ห้องที่สำคัญที่สุดเนาะไผรมากับสู้กับแฟนกับที่สำคัญก็คือห้องนี่นั่นเองมองนี่นั่นเองมองยังเดะมองอะนะอาบน้ำเนาะไผรมากับสู้กับแฟนกับไพ่เอฟเฟคแฟนไปนอนอยู่หันเนาะรีแลกซ์พกเกี้ยวมาสแซสกันเนาะโอเคอ่าสำหรับโรงแรมกับสิ่งนี้ประมาณนี้เด้อสำหรับห้องเด้อแล้วค่อยจีนะ โอเคเนาะหลังจากรีวิวห้องแล้วเนาะขอยสิลงไปเลยนี่นึงข้ิลงไปซอกกินข้าวก่อนและเป็นยังไงและสิรีวิวทั้งอ่ะนะหน้าห้องแฮมแล้วก็รระวังกลางคืนของลาสเวกัสเนาะกับตอนสวยเนาะเมืองลาสเวกัสเนี่ยพวกเก้าหอฮู้ไวไโลดเมืองน,นี่เป็นเมือ,มองซาวซีซโมงโอเคบ,บ่มีรับบ่มีนอนโอเคคนกับลูล่าลู่ล่าตลอดนั่นแหละเข้งงาใจไหมบ่าแม้กระทั่งช่วงโควิดเนาะ ช่วงโคเมื่อวานนี้เห็นบอกเมื่อวานนี้ที่คอาไปท้ายน่อยนั่นเป็นช่วงโควิดเลยนี่ปกตินี่โควิดหมอแต่ว่าอเม่กักใครเจ้าได้สักยาหลายแล้วเนาะและการนานาสักยาวัคซีนหลายแล้วบอกโคนจริงออกมาหลายเนาะแต่ว่าใครเจ้าก็ยังให้ใส่หน้ากากอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวเจาจะไปกินข้าวกันเลยโอเคพวกเจ้า <Okay, Pokemon. S 1> ตอนนี้เขากําลังลงมาเนะ่ะคอยลงมาหาก็ลงมาแต่ห้องเนาะ <Right. S 1> หลังจากคอยรีวิวห้องเรียบร้อยแล้วมันบอกว่าคอยสิให้เบิ้งอันนี้มันแถวแถวนี้เนาะ,อ,ะอย่างแถวของแฮมมีนะ เนาะเพราะมื่อน like, like, ี้เขาสิรีวิวห้องกับรีวิวฮองแฮมเนาะโอเคคใครใส่เบิรงเลยได้รอบๆได้ฮองแฮมได้ีเลยพวกเราบุคใครกันยังบอกว่าบุ๊ค่างฮองแฮมเนี่ยมันเป็นเจ็ดาวหรือหาดาวเนาะใครกับบุ๊คอะไรมันบุ๊คว่าดาวเลยเพราะมันมีทุกอย่างในนี่พวกเราป้านี่นะแต่จะให้น้ำพุแบบช็อกโกแลตพวกเราเห็ว่าไหลๆลงมาเนี่ยมันช็อกโกแลตเด้อนาะพวกเราเห็นปะป้าเป็นช็อกโกแลตน้ำพุเลยพวกเรา นี่คือโรงแรมนะจ๊ะโรง,งแรมโรงแรมนะจ๊ะอ่าพวกเจ้าค่อยเห็นตัวนี้นะเป็นน่าสนใจดีอันนี้มันอยู่ในห้องแคมปนะ์ด้หนีิเจ้าค่อยหากรุลงมาจากห้องคอยอเป็นบ่อหล่ะข้าเจะให้แตนะงานนะ่ะนงานงานแม่มองสมสวนดอกไม้นะพวกเจ้าเดี๋ยวข้าแจ้งทุกคนบังเลยนะค่อยว่ามันน่าสนใจดีนะมันมีเอเชียนะ้าะโอเคเดี๋ยวขา้าข้าไปบังเลยเนาะปมาพวกเจ้านี่นะมนบาบังนี่นะดอกไม้นะ อันนี้เขาห้องดอกน่าจะเป็นดอกทูลิปเนาะอยู่บ้านเขาน่าจะพรท่านมีเถอะอ่าอยู่เมืองไทยข้าเจ้ากันหน้าเริ่มออกไปแล้วพวกข้าอยู่เมืองลาวข้าเจ้าเอาไปแล้วันเนาะดอกอันนี้เป็นคัาสซัมกันกับดอกกันนะดอกประจำชาติอเมริกาแต่ข้าคิดว่าแต่ข้าก็พูดว่าประจำชาติเป็อย่างเนาะแต่ว่าดอกนี้เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมหลายหลายที่สุดในยุคไม่กาเนาะอลังการงานสร้างของเจ้า เบื้องข้งเท่งมันเด้อพวกเจ้าเซ่เบิ้องข้างเท่งมันเด้เอของนี่ควา้าอลังการเนาะบ่าน,นี่ดอกไม้ปีนี่ <S <S ของแท้มาของปลอมพวกเจ้าของแท้ด้่นิพวกเจ้านกันี่ <S 1> <S 1> น,น,นะอลังการงานสร้างพวกเจ้าอลังการงานสร้าง đuối nay phòng hẻm nè nhỉ vợ chồng, chỉ coi thay về burger, mình duỗi nay nay พวกเก้วมองนีบบ่นะเห็นว่าม่องนี่คือจุดอันนั้นเลยพวกเก้าเห็นบ้านนี้ขาเจ้าเห็ุคือวัดกันนะพวกเก้วนี่นะพระพุทธเจ้าน้ำแล้วก็มีสร้างเนาะแล้วก็เห็ุแบบคืออยู่ในวัดเลยนะพวกเก้าแต่ว่าคอยเบิ้งนี่ร้ายนี่มันน่าจะเป็นน,นะบบน,น้าคอยบมแน่ใจว่าสร้างนี่มันแต่ใส่เนาะก็ แต่มันเป็นลาวไทยขเขมรอย่างร่วมกันเลยเนาะเดี๋ยวใครจะให้เบิ้งเด้อขใครเบิง้งรอบๆเด้อเดี๋ยวใครจะเบิง้งรอบๆกันเจ้าน่นา,าอันนี้แหละคือวัฒนธรรมนะพวกแกเนาะวัฒนธรรมของเอเชียเห็นบ่เห็นบ่เจ้ามาใส่นี่เนาะเอามาใส่ในห้องแฮมกับเจ้าสอนในพวกแกส่วนน่ะเนาะจะเอาไปใส่นในเฮื่องน้องไปนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอัน,นยุโรปยุโรปเป็นบออันนี้นะประกาะของ,องอย่างพัดลมนี่นะแบบยุโรปยุโรปนะ้วประกะดัองอันนี้ป่ากันนะบ้านเขาก็มีหลายป่าในบบนี้เนาะเห็นคนจะไปเลี้ยงหลายป่านี่โอ้ดอกไม้นาะสอนขนปมเก่าสอนดอกไม้นะมองไง อันนี้มันมอง, in, องเคา,าเน,นะน์เตอร์เช็คอินคือเจ้าหนุ่มพกเจ้าบโมเมนตนี่นาะเงาตั้งมันโมเมนเป็นลักน,น,น้่ยเงาเนี่ยนะความกว้างความใหญ่ยยของแฮมหนพวกเจ้าพูนสุดสายตาเลยพูนหัวอันนี้แค่ม,มองเช็คอินเดนี่พวกเจ้าตานนั้นยังบุพเพรวกเจ้าพูนพกเก้าเงาพกเก้าใหญ่พวกเจ้า มันมีคาสิโนคาสิโนมีอย,อย่างนี้นี่มันนี่มาเลยเด้ออยู่ในห้องแฮมนี่เลยเด้ปดอปรืกอนเด้อเห็นปะคาสิโนคาสิโนมันอยู่ในห้องแฮมบอนไขนอนนี่มันเลย,เลยอะไรเพื่อนก่อนก็จะมามีทุกอย่างอยู่ในนี่เนาะบุ๊คบสิว่าจะไหนล่ะหลังจากที่นะเขารีวิวห้องแล้วก็รีวิวทางโลงมาห้องแฮมเนาะเคาน์เตอร์แล้วย,ยังอีกยังอย่างอีกมันนี่ ยังมองอาบน้ำนั่นเองพวกเจ้าอาสิพับสิพับไปเบิ้งอันนะสาวๆใคาเจ้านุ่งบิกินี่อาบน้ำเดอ้อเดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามไปเลยิน,นี่พวกเจ้านี่ก็คือมองสาวลอยน้ำเหมอ,เอนเนาะคนไม่กล้าใคาเจ้าไปว่านั่นนะย้ำอ่ะนะให้มานอนห้องของแอมสิน่ะใคาเจ้ามักมานอนมานั่งอาบน้ำแบบนี้เนาะมารีแลัคสนาะมพวกเจ้านั่งแล้วก็ทาครมทาครีมอย่างสินาะแล้วก็เล่นน้ำอย่างสินะแต่ว่านั่นนาะ ่อยสิบัมาลอยน้ำเนาะข่อยสิมาถ่ายเบิ้งจะซื้อเพราะว่ามันเฮาบ่มีเวลาหลายนะข่อยมาข่อยมานี่มีแต่ส่องส่องคืนเนาะส่องส่องคืนครับมือเคิงเท่านั้นเองพวกเจ้าเดี๋ยวข่อยสิลงไปถ่ายนะสาๆใสเบิ่งเด้อบ่ขนาดอันนี้ขนาดแม้แต่บอลอาบน้ำเสียนี่พวกเจ้าอันนี้ก็คือโตัวงแฮมเทียนเฮาน,นอนนาะเสียเบิ่งโอ้มาเกิดเน็ตมันอันนะ่ะมันขึ้นไปบ่ได้พวกเจ้าพูดความบหมนอัใหญ่น่ะ มันมีแบบว่านะ่ะค่อยมันเก่าพุน่นแบบว่านะ่ะน่ะห้องนี้ค่อยบุ้งบัวมันมีนะ่ะจักพันห้องเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็ทางไปวอนสวีมึงพูดนะพวกแกเนาะเรนะื่อนี้แต่บรรดาสาวๆพระเจ้าท่านมีเวลาหลายก็ดเป็นตามาอาบยุนาะแต่ว่าอันนี้มันบนห้องมมีเวลาหลายประกาพวก่าฝ่ายมัานี่มีแต่สองสองคืนกับมื้อครึ่งเท่านั้นอ้งามพวกแกง,งาม,งามสะอ่อนนะ ชีวิตนี่นะหาเงินเก่งๆน้องๆเต็มซีเนาะหาเงินเก่งๆแล้วก็เฮียนเก่งๆพวกเจ้าจริงสิมีชีวิตแบบะนสนุกสุขสบายได้เน๊ะเมื่อไหร่ก็บ่ได้หมายถึงว่าแบบติดหลู่ติดอย่างดอกแต่ว่านะนะแต่ว่านะนะหมูมีอย่างไงได้มีน้ำหมูเป็นบ่ล่ะอ่ามูกินอย่างไงได้กินน้ำมูมุไปใส่แกงได้ไปน้ำมูมีอย่างเซีนาพวกเจ้านะบลาผมจาขนาดทางยางมาน่ะบอลลอยน้ำเนี่ยแกยังกินข้าวน่ะพวกเจ้าเบิ่งไหม ปานว่านะ่ปานอยู่นะสว่านพวกเจ้าแถาวห้องน้ำมีปลั๊กไล่บอลนะพวกเจ้าบอลอนะ่ะลอยน้ำนะ่ะมีปลั๊กไล่บอลคุณบรรดาสาวๆข้าเจ้าก้นอนนอนตากแดดเต็มแต่ว่านะ่ะฮาคนเอเชียเฮาบุคอยมักนอนตากแดดไปไหนเนาะแต่ว่าไม่กล้าขาเจ้ามักนอนตากแดดอ่า ตอนที่ขาวจีมนมาน่งกินนะนะชิ่วๆนิดนึงเนาะข้าวจิว่าอ้าน้ำแต่ว่าข้าวจิมนมาน่งกินนะนะเครื่องดื่มนะัมากเนาไปนั่งเมืองมองไหนมันนี่สาวๆงามๆเนาะ มองอาบน้ำลายขนาดพวกเจ้าง้ำขนาดเดี๋ยวพาทีไปหาบอลนางกันนะเดีย๋ยวขยะกับม้าไปนีแหรือรเล่าพวกเจ้ามานานานั่งแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ดืม่มคนไม่กล้าบนนี้มีอย่างไรห่างกันเมือม่อยๆแล้วกับมามาเวทีเซ่นกับมันมน่งมานอนมาอาบน้ำมาดืม่มมากิน สาวๆสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับการรีวิวห้องแฮมเนาะรีวิวห้องเนาะกาซีมีประมาณนี้แหละถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เด้อพวกเจ้าเด้อและก็ะเพื่อเป็นแฮงก์กำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนอะอาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคึา้นม,มาสบายดีบายบายเจอกันในคลิปต่อๆไปเดออ้อสำหรับอยู่ในลาสเวกัสครับแอแลนต้าเนี่ยเขายังมีหลายๆคลิปเนาะยังหมดทันได้เอาลงมืดอเนาะเดี๋ยวสี่ข้อยทะยอยลงให้เบิรงเด้อโอเคบายบาย